วิธีการประกอบชุดเฟืองยันม่าง่ายๆ ถ้าอยากรู้เชิญชมคลิปนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน วันนี้ผมจะพามารับชมวิธีการประกอบชุดเฟืองยันม่า TF120 ขั้นตอนแรกให้เราประกอบเฟืองเพลาลูกเบี้ยว เพลาลูกเบี้ยวนั้นทำหน้าที่ในการให้วาล์วไอดีและวาล์วไอเสียเปิดปิดตามจังหวะการทำงานของเครื่องยนต์ เพลาลูกเบี้ยวจะทำด้วยเหล็กหล่อพิเศษที่ทนต่อแรงบิดและแรงเสียดสีได้ดี ที่ปลายของเพลาลูกเบี้ยวจะมีเฟืองเพื่อรับกำลังงานมาจากเพลาข้อเหวี่ยงและลูกเบี้ยวเพื่อแตะปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ให้ทำงานต่อไป เฟืองเพลาลูกเบี้ยวจะมี mark อยู่1จุด mark เฟืองเพลาลูกเบี้ยวต้องตรงกับ mark เฟืองเพลาข้อเหวี่ยงตามภาพครับ ขั้นตอนต่อไปประกอบเฟืองเพลาสมดุลตัวล่างและตัวบน เพลาสมดุลของเครื่องยนต์เล็กดีเซล เป็นอุปกรณ์ที่สะสมแรงเฉื่อยที่เกิดจากการทำงานของเครื่องยนต์ มีผลทำให้ลดการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบ เพลาสมดุลจะมีอยู่ในเครื่องยนต์เล็กดีเซลตั้งแต่ 10 แรงม้าขึ้นไป เมื่อใส่เสร็จแล้วให้สังเกต mark ทั้งสองตัวของเฟืองเพลาสมดุลต้องตรงกันดังภาพที่ปรากฏครับ ขั้นตอนต่อไปประกอบเฟืองสะพาน โดยต้องตรวจสอบ mark ระหว่างเฟืองสะพานกับ mark เฟืองเพลาสมดุลตัวล่างต้องตรงกันตามภาพที่ปรากฏครับ ขั้นตอนต่อไปประกอบเฟืองขับเพลาลูกถ่วง โดยตรวจสอบ mark ระหว่างเฟืองขับเพลาลูกถ่วงต้องตรงกับ mark เฟืองสะพานตัวล่างดังภาพที่กำหนดครับ ขั้นตอนต่อไปประกอบชุดตุ้มกาวนาพร้อมทั้งใส่น็อตยึดชุดตุ้มกาวนาแล้วขันให้แน่นครับ กาวนาทำหน้าที่ควบคุมความเร็วของเครื่องยนต์ให้คงที่และแน่นอน เหมาะสมกับภาระการทำงานของเครื่องยนต์ซึ่งควบคุมด้วยปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ควบคุมให้เครื่องยนต์มีความเร็วคงที่ตลอดเวลาในขณะคันเร่งอยู่กับที่ เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์มีอาการเร่งเองเบาเอง เครื่องยนต์หยุดทำงานหรือดับเป็นต้น ขั้นตอนต่อไปประกอบน็อตยึดเฟืองเพลาลูกเบี้ยว เวลาขันน็อตให้เราตรวจสอบการปีนเกลียวของตัวน็อตด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปประกอบฝาครอบชุดเฟืองของเครื่องยนต์ ในจุดนี้จะมีน็อตยึดทั้งหมด 3 ตัวตามภาพที่กำหนดครับ ข้อควรแนะนำควรใช้ไขควงที่มีแม่เหล็ก เพื่อที่จะป้องกันตัวน็อตตกหล่นภายในเครื่องยนต์ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปประกอบน็อตยึดเฟืองสะพาน ให้เราใช้มือหมุนจนสุดเกลียวก่อนนะครับ เพื่อตรวจสอบการปีนเกลียวของตัวน็อต หลังจากนั้นให้เราขันน็อตให้แน่นตามภาพที่กำหนดครับ ขั้นตอนต่อไปประกอบน็อตยึดเฟืองสะพาน ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะตัวน็อตยึดและแหวนอาจจะหล่นไปภายในเครื่องยนต์ได้นะครับ เสร็จแล้วให้เราขันน็อตเข้าไปให้แน่นดังภาพที่กำหนดครับ ขั้นตอนสุดท้ายประกอบฝาครอบห้องเกียร์ ในการประกอบฝาครอบห้องเกียร์ควรตรวจสอบหรือเปลี่ยนประเก็นทุกครั้งที่ทำการประกอบฝาครอบห้องเกียร์ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ